สวัสดีครับซีวันนี้ลูกพี่ทีมงานช่างทูนก็พาออกไปนอกสถานที่ครับผมแต่ยังไม่รู้ไปที่ไหนผมเองยังไม่รู้ครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่าลูกพี่พาทำงานไหนวันนี้ นานละ FC ห่างเหินนะ ไม่ทำคลิปนานแล้วครับผม ครับซ้ายว่างขวาว่างครับโอเค งานวันนี้ไปทางนู้นเดี๋ยวคนไหนก็รู้กัน ดูวิวไปเรื่อย FC ฝากทีมงานช่างทูนนะรับเหมาก่อสร้างทั่วไปครับผมจะเป็นต่อเติมรั้วคาร์บอยบ้านต่อเติมบ้านหลัง ทุกอย่างรับหมดครับผมสากกระเบือยันเรือรบครับผมขอบคุณมากครับที่ติดตามมาขนาดนี้ฮะขอบคุณมากเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม ช่างทูนจะพาไปไหน ก็ดูวิวไปด้วยนะ FC สวยๆจากลุงหวด Channel ครับผม ลุงหนาหน้าแล้ว
เนี่ยมาแล้ว
เชนเกียร์ไม่ทันแล้วมั้ง
กรรมการมาช้าอยู่เดี๋ยวนู้นวะ
เดี๋ยวครับที นี่ก็จะไปทาง ครับ วิวสวยครับเมื่อก่อนอันนี้จะเป็นป่าเป็นดงนะ FC ขึ้นมาอยู่ใหม่ๆ26เป็นป่าดงดิบครับผม สมัยทางยังไม่ดีเท่าไหร่นะเดี๋ยวนี้ก็เจริญเยอะแล้วบ้านเรา ก็แหล่งท่องเที่ยวก็เยอะนะ FC เชิญมาเที่ยวได้ฮะ จะเป็นแมงกะพรุนน้ำจืดที่บ้านหนองแม่นาแก่งบางระจันผีเสื้อพันธุ์หายากหรือเขาตะเคียนโงะ หรืออนุสาวรีย์ผู้เสียสละเขาค้อน้ำตกสีดิษ แล้วก็พระตำหนักครับผมเรามีที่เที่ยวเยอะที่นี่ฮะเชิญที่เขาค้อได้นะครับรีสอร์ทจะสวยเยอะฝากทีมงานช่างทูนไว้อีกเลยนะฮะติดต่อรับเหมาก่อสร้างก็จะลืม ฝากทีมงานช่างทูนไว้เรามีทีมงานเพียบเครื่องมือเราครบ ครับผมท่านเป็นอบตนะฮะทำงานมาตรฐาน ไว้ใจได้ไม่ต้องห่วงครับผม ทีมมั่นคงฮะ มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งไม่ต้องห่วงครับผมทีติดต่อได้มาทาง Facebook ลุงหวกได้นะ เขาตะเคียนโง่ครับผม วันนี้ก็มีอนุสาวรีย์ค่ายปักธงชัยอยู่วันนี้ครับผม FC ก็มาเที่ยวได้นะฮะ หน้านี้หน้าไปต้นหนาวก็ดีอากาศดี มอเตอร์ไซค์
ต้องหนาเมาหลายวันได้ที่ขับรถไกลนะ
โอ้มอเตอร์ไซค์ก็
เนาะใช่ป่าวะ
ใช่
ต้องหนาขับรถไกลนั่นเนี่ยตรงนี้ต้องเนาะ
นั่นเนี่ย
ต้องหนาขับรถไกลบ่ได้เนี่ย
ไม่ได้
อันตรายนะเป็นแบบทุกวันเราตายหา
อันตราย อันตราย
เราไม่ชิน
วิวเขาย่าให้สวยฮะ บรรยากาศดีๆนี่บ้านสวนสวยนะ วัดสวนสวยครับผม รีสอร์ทเยอะที่นี่ก็เชิญมาเที่ยวนะฮะที่นี่แหล่งท่องเที่ยวเราเยอะจะเป็นกลางเต็นท์โฮมสเตย์ เยอะแยะหมดฮะ
แกมาแกก็ดี
วิวสวยนี่ลงบ้านเสลียงแห้งนะ FC ไม่นู่นแล้วเดี๋ยวแวะเข้าบ้านเขียวมั้งครับ บ้านเขียวก็สวยนะเป็นบ้านพี่น้องมงจะไปทำงานตรงนั้น บ้านอะไรก็ไปหมดแล้วครับซีนู่นรีสอร์ททำไมซี สวยๆมุมไม่สวยครับผมจากลุงหวด Channel นะเขาย่า ครับผม นะ สวยมาก บ้านเสลียงแห้งแล้วครับ ทางมันแคบนะ FC ถ้าขับรถเบาๆหน่อยนะครับช่วงนี้
มันเกี่ยวกันรู้อยู่ว่า
เดี๋ยววิวดีๆนะครับ
เดี๋ยวเข้าร้านค้าก่อน
ร้านค้าก่อนนะ นะครับทีมงานช่างทูน FC วันนี้ก็จะไปทำงานที่บ้านเขียวนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะฮะลุงหวด Channel ครับผม มีบ้านเสลียงแห้งนะครับ FC สุดยอดนะแหล่งท่องเที่ยวเยอะครับผมนี่มาจอดซื้อของนะเข้าไปบ้านเขียวแล้ว วิวสวยบ้านเสลียงแห้งนะ FC รอซื้อของอยู่ครับ ไป เรียบร้อยครับ ซ้ายว่างฮะซ้ายว่างไปเลยซ้ายไม่ต้องห่วง ซ้ายว่างขวาดูเองซ้ายว่างซ้ายว่าง ตลอดไฟตรงไหน ไปครับ วันนี้ออกนอกสถานที่ FC บ้านเขียวนะเคยมาเปล่าครับ FC จะพาดูวิวสวย ไม่รู้ลูกพี่ทำงานพาทำงานอะไรยังไม่รู้เลยนะ หยุดไปหลายวันครับ รีสอร์ทเยอะนะที่ FC รีสอร์ทเยอะนะ FC ให้ดูวิวสวยจาก ทีม ลุงหวด Channel ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ โอ้โหรีสอร์ทเพียบ
I love you ไหนวะ
ที่นี่รีสอร์ทเยอะนะ FC ทุ่มบางกระทุ่ม
เนี่ย
ฝากทีมงานช่างทุนด้วยนะครับ FC รับเหมาก่อสร้างทั่วไปเขตเขาค้อนี่ ได้เลยนะ เหมาก่อสร้างจะเป็นรีสอร์ทต่อเติมรั้วคาร์บอย ครับผม เราก็จัดไปหลายคลิปนะฮะ ขอบคุณมากครับตีที่ติดตาม
นี่ผมยังมาทำรั้วอยู่
<coughs> ลูกพี่ยังหาไซต์งานอยู่สิ ยังไม่เห็นเลยครับเพิ่งรับงานตรงนี้ ขอบคุณนะรีสอร์ทสวยนะซี โอ้โหวิวที่สวยฮะ ที่ภาพนอกสถานที่ครับ
มาครั้งเดียว
สอนเยอะนะ FC นี่ ดูกันเต็มๆครับผมคลิปนี้
I love you ว่า
I love you นะ
เดี๋ยวก่อน
ไอเขาคอ
ใช่ป่ะเดี๋ยวมึงดูก่อนมันมารับเครื่อง ไอ้จะไม่ได้อยู่วะ
ไม่มาหรอไป
ตรงนี้เลย
มาไม่เป็นก็หลงกันนั่นน่ะ
มันตรงนี้หรอวะ มันบังนะ
หาไซงานไม่เห็นดิสิ
มันมารถเขาเหรอ บังผู้ใหญ่
หาไซงานไม่เห็นจำไม่ได้เดี๋ยว
เออแม่นละ
เนี่ยนะ
เออหลังนี้แหละเราขึ้นทางนู้นนะขึ้นทางไหนนั่นน่ะ
สวยสวย
เนี่ยระเบียงนั่นนะ
หลังอ๋อ
ระเบียงเนี่ย
สวยอยู่หลังนี้ถึงแล้ว FC รายงานจะลงไปดูกัน วิวสวยนะ FC แถวเขตบ้านเสลงแห้งบ้านเขียวครับผมนี่เป็นบ้านเขียวนะ นี่มาทำงานนอกงานครับผม ครับ นี่แหละครับไซต์งาน FC สวยนะฮะเป็นรีสอร์ทครับผม ถึงไซต์งานแล้วนะฮะสวยมาก เสร็จแล้วครับที่ทำงานครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนครับ FC ผมสวัสดีครับครับคลิปหน้าครับผมครับ